ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ช่องนี้เขาเลิกทำเหรอรายการเนี้ย
ได้แคปชื่อไปยังอะครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้เมื่อกี้บูทำธุระอยู่
นะครับแคปหลักฐานด้วยครับไม่งั้นโดนเช็คย้อนหลังมาดูเด้อ
พี่ไม่ได้แคปยังอ่ะ
แคปแล้วแคปแล้วแคปแล้ว
โอเค
มาหลังเช็คแคปตัวเองนะครับ
เลสมานะครับ
น่าจะครบ
พี่หมองมี AD
ลาไปสองแล้วก็ไอ้ไปหายไปอีกหนึ่ง
ไปอยู่ร้าน
พี่มี AD
เสื้อเลยร้านเสื้อผ้า
ปะ ผมไม่มีเลยอ่ะ
มันไม่ยังอยู่ในวอลไง
เออมันไม่เข้าวอลวะ
เมื่อกี้แคปมีผมไหมเนี่ยพี่เมฆ
มีเพิ่งแคปเมื่อกี้เลย
ใครยังไม่ถึงบ้าง
ผม
ผมกำลังไปรับกับลูก้ากันเลยครับรถเสียหายแป๊บนึง
จำได้ก็ลงมา
ใกล้ถึงยังอ่ะจะได้ลงมาเซ็ต
ใกล้แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับพี่เขาแคป
เออลุงไปรีเขาทำไมวะตอนแรก
ม่องไอ้
ไปรีเขาคืออะไรวะ
กี่สล็อตนะ
ชุบเขา
960ป่ะ
เขาไม่เคยชุบเราเลยนะ
เออช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ยถ้ามันจะแบบแค้นฝังผู้อื่นช่างแม่งมัน
อ้าวไม่ต้องเล่นแม่เขาด้วยนะผมแจ้งใบเขานะ
ช่างแม่งแม่งแม่ง
เฮ้ยโบเฮียเออขอโทษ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 
ไอ้ตอนแหลมนะครับ
กูขอโทษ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 
มึงขอโทษไอ้นี่ยังพ่อตายังเนี่ยก็นะ
เออจะส่งตั๋วไปให้เขาไปหาเย้รอจัดเย้
เย้รอจัดเย้
อุ้ยเฮียคนอยู่เยอะ
เอ้ยมึงหัวเราะแบบนี้ไม่ได้แล้วนะมึงต้องหัวเราะโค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 
ไม่ผมเชื่อพี่โตพี่โตไม่ทำเรื่องแบบนี้พี่โตไม่ทำเรื่องแบบนี้ผมเชื่อพี่ไว้
ครับไม่ใช่เป็นตัวเองแหละอยู่ข้าง
ไอ้ทายเขาแต่ไอ้สาวให้ไปหาที่นี่ให้สาวมาหาซื้อตั๋วอะไรเย้เลยจัดอะเย้
บูถึงยังครับ
เอ้ย
ใกล้แล้วครับนึงครับจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไม่ค่อยกดดันแต่เพื่อนรอเราคนเดียว
อยู่ลูกไหนครับ
ออฟไลน์ครับ
เล่นนั่นไหนวะไม่เล่นนั่นไหนเมื่อกี้
คือจะได้เปรียบไม่ได้เปรียบก็อยู่ที่บูอะตอนเนี้ย
คุณบูรู้ความอะไรครับเนี่ยคุณบู
ลูกอะไรนะผมฟังไม่ทัน
ออฟไลน์ออฟไลน์
ลูกก่อสร้างอ่ะ
ก่อสร้างอ่ะรูปแรก
ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง
เพื่อนจะชนะหรือแพ้ก็อยู่ที่บูแล้วตอนเนี้ยอ่ะผมบอกแค่นี้แหละว่าเพื่อนพร้อมหมดแล้ว
ลงรถได้แล้วนะเช็คชื่อแล้วลงรถได้นะ
ไม่ได้กดดันนะ
ลงรถอ่ะ
ไม่ไปลงไกลนี่ลง
ไปลงไปลงไปลงใกล้ๆไปลงเกิน
เขามาอยู่หน้าวงเลยวะ
เราก็อ้อมไปข้างหลังดิรออะไรอ่ะเอาเนินสูง
พี่หมองพี่หมองพี่หมองคนนี้ไปนั่งด้วยพี่หมองพี่หมองคนนี้ไปนั่งด้วยพี่หมองผมว่า
เราจะอ้อมตรงนั้นทำไมพี่เราไม่เอาเนินสูงเหรอ
ไม่เราก็วิ่งไปยืนกับเขาเลยได้เหมือนที่บอสทำตอนแรกไง
โอเคงั้นลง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 
มันยังตีไม่ได้อยู่แล้วเออไปเลย
รีบรีบรีบเดินรีบดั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 น รีบดันรีบดันรีบดันไม่ต้องยืนแอกรีบดันเดินเข้าไป เดินเข้าไป
อยู่ข้างบนเลย
แบบแต่งตัวรอแป๊บนึงนี่
เดินเข้าไปตังกวยเดินเข้าไป เพื่อนเดินเข้าไปแล้ว
เอ้ยออโต้นายโต้ไหนวะ ทำไมมันมีแค่เนี้ย
เออคนเราไปไหนหมดอ่ะ
โหไม่ใช่ละ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
อะไรอะทำทรงเดินดันมาเฮียแต่คนมีแค่นี้
ไม่คนเรามันมาสายมันแอบเนียนเว้ย
ตัวละครลับนั่นน่ะ
แอบเนียนในวอลว่ากูอยู่นะครับกูอยู่นะครับ
นี่ไงนี่ไง
ตัวละครลับมาแล้วน่ะ
มันเหมือนรถวะ
ไม่หม่งนะปิดดีๆนะไม่ปิดชุบดีนะ
ดูน้อยๆนี่
มองไกลๆก็เห็นใช่ไหม
เขาดูเยอะจังวะ
ไม่เยอะเราเยอะกว่าเยอะไอ้เหี้ยเราอยู่ในพุ่มโคตรเยอะไอ้สัส
ใช่เหรอ
เออเนี่ยในพุ่มเราโคตรเยอะมึงดูดิ <laughs> กี่ชีวิตเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหโอเคเคเลย
ไอ้เหี้ย
เคเลยแก
กูจะรู้อ่ะ
ในพุ่มเป็นร้อยอ่ะไอ้สัส เตรียมตัวนะ30 วินะมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า30 วิ
ใจเย็น
สัก10 วิไหมสัก10 วิดีกว่า
อยู่ในพุ่มไว้ก่อนใจเย็นดิ
ใครบูมครับเนี่ย
บูมบูมนะ
ใจเย็นอยู่ในพุ่มไว้ก่อนเนี่ยแอบไว้เชี่ย
พวกสาย
อย่าโมงนะ
10 วิ10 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 วิ
ไปไหนเนี่ย
มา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 
มาเหมือนเดิมนะเหยียบไปเลยนะเหยียบไปเลยนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ต้องสุดทางนะเว้ยต้องสุดทางนะเว้ย
ชุบเพื่อนด้วยนะพี่ชุบเพื่อนด้วยโฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อนด้วยนะ
เออ ไปไป เดินเลยเดินสุดเลยเนี่ยไป ไปอีกไปอีกไปอีกสวยสวยสวยเดินเหยียบเข้ามาเลยเดินเหยียบเข้ามา สวยมองสวย
เฮ้ยเพื่อนก่อน
ไอ้เหี้ยบูตี
เห็นเพื่อนนอนปะสองคนเห็นเพื่อนนอนปะเห็นเพื่อนนอนปะ
ตาย
เพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
เฮ้ยลูปีไอ้เหี้ยไม่มีคนคอ มึงไม่ได้ยินเสียงกูมันแต่ไม่มีคนคอ มันไม่มีเสียงกูมันไม่มีคนคอ
ชุบชุบชุบ
ไปเลยไปเลย
โซนตรงกลางไว้โซนตรงกลางไว้เดี๋ยวกูไปชุบเองเดี๋ยวกูไปชุบเองโซนตรงกลางไว้
อะไรอะไร
ช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อน
เฮ้ยมาโซนตรงกลางมาโซนตรงกลาง เฮ้ยมาเล่นตรงกลาง
ตาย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 
ไอ้เหี้ยมึงจะแยกไปไหนวะ มึงชุบกูดิ
ช่วยเพื่อนหน่อยสวยพี่ลำ ช่วยเพื่อนหน่อย
ไอ้ไม้ตาย
เพื่อน
ตาย
สวยสวยสวยหลัง
ครับขอโทษครับ
เซยัดเซ
มึงเรียกเพื่อนมึงเรียกเพื่อนมึงเรียกเพื่อนได้เนี่ย เรียกเพื่อนหน่อยเรียกเพื่อน
เลย
เรียกเพื่อนหน่อย
เก็บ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 คนนึงนะเก็บ
มีในพุ่ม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 ในพุ่ม
โอ้ยเฮีย
กันคุยกันคุยกันคุยกัน ตายตายแล้วตายแล้ว
ในพุ่ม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 
ยัดอีกยัดอีกยัดอีก
กันกันกัน
เว้ย สวยโนซอฟ
ฮัลโหลทำไมตีไม่ขึ้นอ่ะฮัลโหล
ครับขอโทษครับ
ตีไม่ขึ้นทำไมอะฮัลโหล
ทีมนั้น
ตายตายพี่
จะไปออดิ
อยู่น้ำอยู่ออก
เจออกมาเจออกมา เอสถ้าฉลาดมึงต้องออกมา
อะไรเพื่อนมาชุบ
เอสมึงฉลาดต้องออกมา
โนซอฟเล่นกลางนี่โนซอฟเล่นกลาง
ฉลาดมึงต้องออกมา
โอดีมึงกับพี่โอดีมึงกับพี่โอดี
ถ้าฉลาดมึงต้องออกไปก่อน
การเดี๋ยวปลอมดิ
ฉลาดมึงออกไปก่อน หยิบเพื่อนแล้วออกไปก่อน
จุบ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 
หยิบแล้วเพื่อนออกหยิบแล้วออกหยิบแล้วออก หยิบแล้วออกใครเนี่ยไอ้เหี้ยชุบเร็ว
มากลับมากลับมาเรากลับมา หนึ่งหนึ่ง หนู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 
ๆไปเล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เดี๋ยวกูไปเรียกเพื่อนมาเดี๋ยวกูไปเรียกเพื่อนมากลับมากลับมา เก๋กลับมาเก๋กลับมาริมถนนเก๋มาริมถนนเก๋มาริมถนนปล่อยไปเลยปล่อยให้โนซอไปเลยออกมา เก๋ออกมาออกมาริมถนนออกมาริมถนนก่อนใจเย็นใจเย็น
สวย
ออกมาออกมาเลยเก๋ออกมา ปล่อยให้โนซอไปปล่อยโนซอไปก่อน เอาเพื่อนออกมาเอาเพื่อนออกมาเอาเพื่อนออกมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงปิดออฟไปเลยตรงเนี้ยแค่คนเดียวเอง เฮ้ยไอ้ดีหมดช่วยไม่หน่อยช่วยไม่หน่อย
เอาเพื่อนออกมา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 
ไปปิดไปปิดไป
เดี๋ยวช่วยหน่อย
ปิดไปปิดไปเอาเพื่อนออกมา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 
ไปเลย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  โฟกเดี๋ยวเป็นอันนี้นะ ลุงโฟกหน่อยมาลุงโฟกเชื่อผม
อะไรเพื่อนอีกอะไร
เออ
ไปขึ้นรถไปเพื่อนขึ้นรถไปเพื่อน
เฮ้ย ขึ้นรถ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 เกิดแล้วขึ้นรถเกิดแล้วขึ้นรถวิ่งออกไปวิ่งวิ่งไปขึ้นรถวิ่งไปขึ้นรถวิ่งไปขึ้นรถ ขึ้นรถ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  ไปขึ้นรถนะไปเลยนะไปเลยนะไปเลยนะขึ้นรถนะ ไปเลยไปเลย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 
ไปเทียไปเล่นตรงกลางเทียไปเล่นตรงกลาง
ไม่ต้องไปต้องไปต้องไม่ต้องไม่ต้องไปแทงเขาไปเลยไปเลย ไม่เป็นไรขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถไปเลย ขึ้นรถไปเลยขึ้นรถไปเลย ปล่อยเขาไปเลยปล่อยเขาไปเลย มามาไปต่อไปต่อ
เร็ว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 
โอ้ยเหี้ยล็อกอะไรวะเนี่ย
ขับมาเลย
เฮ้ยอยู่คนหนึ่งนะต้องอยู่คนหนึ่งนะ แต่ตอนนี้เทียกำลังเก็บอยู่นะ
ไปลูกต่อไปเลยเทียได้แล้วเทียน่าจะได้แล้ว
ไปลูกต่อไปเลยไปอีกลูกนึงเลย
ลูกเต้นพี่ลูกเต้น
ไม่กูใช่ไหมเลยไฟไม่ไหวเฉยเลย
ไม่กระจายมันกระจายเกิน คือมันไม่มีคอเสียงต่อเลยอ่ะพอมันหมดไปปุ๊บมันก็คืนอ่ะมันก็ไปเรื่อยอ่ะมันกระจายออกไปเล่นปิดตัวชุบเหมือนเดิมอ่ะเหมือนตอนแรกที่มึงเล่นแล้วแพ้อ่ะ
ก็ไปเก็บก็ไปเก็บก็ไปเก็บ
มันคือ feeling เดียวกัน ใครถึงแล้วบอกให้สัญญาหน่อยนะเดี๋ยวกูเตรียม
เจนจะได้แล้วว่ะเจนก้มนานแล้วว่ะ
พี่จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เจนก้มนานแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
งั้นเราเข้าเลยไหมล่ะ
ไอ้ต้องรีบเข้าเลย
เยอะเยอะอยู่ครับเยอะอยู่สี่แก๊งอ่ะประมาณสี่แก๊งอ่ะครับ
ยังไม่เกินอ่ะดิสี่แก๊งอ่ะ ชุบในพุ่มตายหมด กระจายไปกระจายปิดตัวชุบไงเข้าได้ยังอ่ะเข้าได้เลยใช่ไหม
ถึงแล้ว
ไอ้เพื่อนกำลังไปเยอะเลยนะไอ้เทียกำลังไปเยอะเลยนะ
อุ้ย เพื่อนอีโมอ่ะ ตรงบันได
ไปเลยเข้าเลยเข้าเลยเนี่ยเขามากันเยอะละ เยอะละเยอะละเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย โดนไล่ลำก็เหมือนเดิมอะมันเหมือนแบบมันพยายามจะปิดตัวชุบอะ มันหน้ามืดตามัวกันอะ มันเล่นเหมือนเดิมอะมันเล่นเหมือนตอนที่แพ้ไฟอะแก๊ส ที่ว่าแบบพยายามทุกคนพยายามจะแบบ ปิดอะแล้วปิดไม่ลงอะพอปิดไม่ลงก็ปัญหาละ
จะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
98แล้วเอ้ยเฮ้ยโดน
เฮ้ย
100 100จะ100แล้วพี่นิดเดียวนิดเดียว
101แล้ว101แล้ว101 101 101
105แล้วพี่105แล้วพี่105แล้วพี่มีคนขัดมีคนขัดผมตายผมตายพี่ผมตาย
จงไม่เห็นจงไม่เห็นจงไม่เห็น
กูจะไม่กูจะไม่กูจะไม่กูตา
โอ้โอ้เห็นกูอ๋อ
จะไม่กูไม่กูโอเพียงโอเพียง
ใจเย็นครับ
สวยสวยสวยเอ็กดีจะได้อะไรเอ็กดีจะได้อะไรครับ
จะเป็นกูหรือเปล่าวะ
อย่าใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่
เป็นกูปะ
หลับเต็มแล้วเอ็กดีหลับเต็มแล้วเว้ยอ้าว
ไอ้เล็กไอ้เล็กได้
เปอร์เซ็นต์เดียวเองพี่
โอ้งอ
ยังคุ้มอยู่
ออฟไลน์แชมป์เก่าเป็นไปได้ยังไงออฟไลน์
ไอ้เหี้ย
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวผมอุ้มแยกให้นะครับ
ฮัลโหลครับช่วยหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวเอาคืนเอดีครับ
ชุบให้หน่อยได้ปะชุบคนนี้ไม่มีดิ
มันอุ้มใครไม่ติดเลยอ่ะมัน
หาแรกช็อกโกแลตครับหาแรกช็อกโกแลต
เอ็กดีครับ
เจเอ็กดีเดี๋ยวคืนเอดีครับพอเจเอ็กดีคือเดี๋ยวคืนเอดีครับพี่ชาย นี่ไอ้ดาเคนอยู่นี่
นี่ครับที่ใส่ชุดสีฟ้า
ไอ้ดาเคนอยู่นี่
เลเลมานี่เลเลเล
กูนั่นเอ็กดี
เลเลเลมานี่เลเลเลชุบหน่อยเล
พี่แดงมีช็อกโกแลตไหม
นี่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 
วาร่าวาร่าวาร่าเด้งหน่อยวาร่าวาร่าเด้งหน่อยวาร่า
มาเดี๋ยวแบ่งกันชุบนะผมหยิบเพื่อนมาไม่มีดิ
วาร่าเด้งหน่อยครับวาร่า
อันนี้น่าจะ
อุ้มใครไม่ได้
คืน AED ครับ
นี่น่าจะ
ไม่มีครับอีก5 นาทีอีก5 นาที
แคส
ไอ้บ่าวน้องชุบพี่หน่อย
หาแรกช็อกโกแลตครับหาแรก
หาแรกช็อกโกแลตครับ
หาแรกช็อกโกแลต
อุ้มไม่ได้อะอุ้มให้หน่อยดิ
หาแรกช็อกโกแลตครับมันนี่ครับมันนี่ครับ
อุ้มไม่ได้น่าจะ
หาแรกช็อกโกแลตครับ
อ่ะแคสไปแล้ว
743ครับ743ครับน้องชุย
ดีนะลุงไอ้เหี้ยไม่เห็นคน
ผมครับผมครับ
ถาม กูนี่กูกระซิบนะ มีข่าวดีไหม
หาแรกช็อกโกแลตครับ
มีข่าวดีไหม
แป๊บ
หาแรกช็อกโกแลตครับ
หาแรกช็อกโกแลตครับพี่ชายเปล่าอะไรครับ
ก็ได้อันนี้อยู่ได้ของคืนอยู่
เศร้าเลยกู
อุ้มไม่ติดปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเขาน่าจะแคส
รอเพื่อน
อะไรพูดอะไรเนี่ยไอ้ผัด
หาแรกช็อกโกแลตครับ
ไม่
เปล่าอะไรครับพี่
ดูผมขอลงก่อน
ได้ชิปไหมได้ชิปไหมได้ชิปไหม
อันนี้เขาเรียกว่าชิปหายของจริง หายไปเลยอะ
อะไรวะ
ไม่ได้
โอ้
ดีดีนะเลนได้เพราะว่าผมอีกวีเดียวอะตอนแรก
เฮ้ยกูก็กำลังจะได้เหมือนกัน
ผมมาประมาณ2 วิ
กูเหลือแบบนี้เดียวอะได้แหละ
ใครแม่งโทรมา
แต่ก็โอเคเลยได้ก็คุ้ม
เอออยู่
ไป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 
ลุงเดี๋ยวเหมือนมีงานฮึมเหมือนมีงานฮึม
ที่ไหนที่ไหน
มี
ไม่รู้ว่า
แลนน้ำเงินแลนน้ำเงินแลน
รอดูแลน
เดี๋ยวแลนน้ำเงินใช่ไหมเดี๋ยวไปแป๊บนึงเอ้ยพี่อโรนเดี๋ยว เอากูตายอีกไอ้เหี้ย หลังเที่ยงคืนมาเทรด AED ได้ไหม เทรด AED ให้หน่อยได้ไหม
ตอนนี้เหลือกี่อันอ่ะ
หมดแล้ว หลังเที่ยงคืนแล้วกันหลังเที่ยงคืนมาเทรดให้
ลุงเดี๋ยวไปเทรดของที่เบลล่างนะ
ได้
ไม่ใน airdrop ไง airdrop เก็บไม่ได้เลยเหรอ
โอ้โหเพื่อนเบิกหมดเลยตอนเนี้ยขาด
เดี๋ยวให้เบิกกับพี่ก็ได้ AED อ่ะ
โอเคได้พี่ได้
พี่เกียรเทรดมันทีละ10ไง
ได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวผมให้เพื่อนเบิกเลยพี่ AED มา
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.